บรรยากาศ นั่งรถแดงขึ้นไปที่ วัดพระธาตุดอยคำ เส้นทางขึ้น ข้างบนนั้น จะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตามไปด้วยกัน ซึ่ง ขณะนี้ เรากำลัง ขี่รถแรงขึ้นไป ซึ่ง จะสังเกตเห็นว่าระหว่างทางมี รถขึ้นดงสวนทางกัน เพราะว่า สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่ ทุกคนที่เดินทาง มาเที่ยวเชียงใหม่ จะได้เดินทางเข้ามา กราบ นมัสการเพื่อขอพร มาถึงแล้ว วัดพระธาตุดอยคำ เข้าไปกราบ สักการะพระ ที่โบสถ์ด้วยกัน หนูน้อย มองมาอยู่ฝั่งนี้ วัด วัดพระเจ้าดอยคำ วัดดอยคำ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจด้วย
คำ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไปตอนนี้ ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ แล้วก็ขอกลับเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของ
ผู้ใจบุญทุกท่าน ทางวัดเราได้จัดสร้างธรรมท้าวเวสสุวรรณขึ้นเป็นครั้งแรก ตอนนี้ทางวัดจะทำพิธีอัญเชิญและประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้บริเวณลานจึงขอเชิญชวนทุกทุกท่านร่วมเป็นที่เจ้าหน้าที่วัดพระธาตุดอยคำขอเจริญพร นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ ก็ยังได้สร้างปฏิทินผมได้นำไป อ่านดู วันที่อ่านดูวันเดือนปฏิทินทั้งหมดเมื่อท่านมาแล้วก็บูชาเอาไปติดฝาบ้าน เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ บูชาไว้ รีบไปบูชากันด่วน
วัดพระธาตุดอยคำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราครับ
มาจุดธูปขอพร
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ขอพรเยอะแยะ
เราจะเห็น ก็บอกท่านเป็นคนเอง
มีอะไร
การแก้บน
เจ้าทันใจ
ข้าพเจ้าชื่อนี้
มา มาขอพร ทันใจที่วัดเชียงราย คนมาจำนวนมาก บริเวณทางข้าง จุดชมวิว สนามบินเชียงใหม่ เครื่องกำลังเทคออฟขึ้นไป เอเชีย เมืองเชียงใหม่ฝั่งโน้นเชียงใหม่ เชียงใหม่ อินเตอร์เนชั่นแนลอยู่ฝั่งนี้ ตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ฝั่งนี้ เมืองใหญ่ๆครับ เชียงใหม่
ใช่ทั้งกลุ่มเลย
จุดชมวิวเมืองเชียงใหม่
ตรงไหนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ ตรงบันได ใช่แล้วกันน่ะตรงบันไดลงมาข้างล่าง
ถ่ายแล้ว วัดดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ สวยงามขนาดเจ้า ตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ฝั่งนี้ ใหญ่โตมโหฬารพอสมควร นี่คือเชียงใหม่ซิตี้ City of Chiang Mai in the northern of Thailand. Wow. เมืองเชียงใหม่ นี่คือจุดชมวิว นี่จะเป็นพระประธานพร อยู่ที่วัดดอยคำ สวยงามมากๆ ผู้คนเดินทางมากราบสักการะบูชาเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน สวนราชพฤกษ์ มุมที่มองไปจากดอยคำ เห็นประมาณนี้ นี่คือสวนราชพฤกษ์ ซึ่งเราจะเดินทางลงไปเยี่ยมชมหลังจากนี้ เมืองเชียงใหม่
ก็บอกท่านตรงๆไปเลย
สวยงามมาก
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอก แล้วบอกชื่อเรา
วัดดอยคำ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
จังหวัดเชียงใหม่
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กล่าวว่าธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องปล่อยโอกาสทองที่พลาด รีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกราบเรียนทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกราบเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของ